น้ำเงินออกแบบ น้ำเงินสวยนะชอบน้ำเงินนะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ ต้องสี มันจะสวยมาก
แต่ยังไม่มีคนมานะ
เอายังไม่มีคนเหรอ
มาเก้าคน
มาแล้วเก้าคน
ทำไมคนไทยชอบแบบ
ไวมากอ่ะ
ชอบคิดว่าแบบถ้าแม่มีลูกแม่ต้องโทรม
เจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์ทำเล็บค่ะวันนี้
ใช่ไหมคะ
ไลฟ์เหรอ
หอมอ่ะ นี่รู้ไหมว่าเปลี่ยนสีได้อ่ะ
จริงเหรอ
ไลฟ์สดเหรอ
เออใช่
เปลี่ยนตรงไหนนะ เห็นวันนั้นที่มีคนไลฟ์เปลี่ยนสีซิ
ใช่ใช่ มันมันทำไอ้นี้ได้มันทำเป็นฟิลเตอร์ เนี่ยมันเอ้าทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
หนูยังไม่ได้อัปเดตปะ
เออ มัน
หนูต้องอัปเดตโทรศัพท์ก่อน
ไม่เป็นไร มันทำสีแบบสวยอะเหมือนไอ้นี้เลยเหมือนแบบในไอจีอะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาส่องกันทีละคนนะคะ นี่พี่สุค่ะ ออกทีวีบ่อยๆ <laughs> นี่พี่ยุยุยค่ะ ไลฟ์นะ
มาเหรอ
นี่นอนอยู่ในห้องน้ำค่ะดมอึไป ดมฉี่ใครมาฉี่ก็ดม
ไม่เป็นไรชินแล้ว
พี่กระปุน
สวัสดีครับ
ไปดูช่างแต่งหน้าค่ะ
สวยอะ
ช่างแต่งหน้านอนทับ นอนทับองุ่นค่ะ เมื่อกี้อยากจะกินผลไม้ อยากจะกินผลไม้อ่ะ อืม กดด้วย องุ่นหนูว่าอยากกินองุ่น นางนอนทับองุ่น ไม่ มันต้องประจานเพราะว่า นางนอนทับองุ่นหนู
โอ๊ย
นี่พี่โกค่ะ พี่โกใช่
น้ำบวมมากอาย
มาแล้วพันสองคนตอนเช้าเช้า
น้ำบวมมากอายมาก
นางเป็นภูมิแพ้แต่ปกตินางไม่บวมขนาดนี้
เออปกติไม่บวมนะปกติหน้าอย่างงี้นะปกติหน้าอย่างงี้
ส่องแล้ว ให้ดูแล้ว
นางพร้อมนางเห็นอย่างนี้แล้ว
แต่ละคนคือ
นางพร้อมตั้งแต่แรก
ทำเสร็จยังคะคุณ
ไปแล้ว
นี่สรุปใครถ่ายกันแน่
เจน ความลับเว้ย
นี่ไลฟ์ของใครไลฟ์ของเจนเหรอ
ของหนู
เอาเอามีไลฟ์ด้วย
มี Facebook แล้วค่ะ
ตายแล้วมีเฟซด้วย
เข้าไปดูหน่อยสิ
อ่า เอาอะไรที่ผมมา ซื้อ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 
อุ๊ยอุ๊ย ยัง ยังไลฟ์อยู่ กลนหนักมาก
สงสารอ่ะ
หมดละพี่แมวทัศนพงศ์อีกอันมือหนึ่งของเมืองไทย
แล้วเราเอาเอ่อกล่ององุ่น
คือหนูจะกินองุ่นไงไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งพี่แมวนะอืม
อดกินเลย เจนนี่ผอม
อืม
อะไรอะเจนนี่ผอมเหอะจะสวยมาก
อ๋อ
อย่าเลยอย่าผอม เดี๋ยวนางดังกว่า
ใช่ เมื่อไหร่จะหายบวม
หิว นะ
เมื่อไหร่จะหายบวม
ตอนนี้น้ำมูกมันกำลังจะไหลแล้ว
แพ้อากาศเนาะ
ฮะนะวันนี้น่าจะแพ้อากาศอะอากาศแบบขมุกขมัวมาก
เอายังคะเช้า ทำไม
และใต้คางน่ะเหนียงเนี่ย
นะ
เกี่ยวกับการแพ้ด้วยไหมคะ
คุณค่ารายการมากเจนไม่มีเหนียง
โอ้ยแต่แล้ววิสาผ้าพันไว้จะเห็นอีกแล้ว วิสาเป็นคุณยายวะ
เวลาเข้าหาก็ต้องอย่างเงี้ย
เออวิสาเป็นคุณยายวรนาถน่าจะเห็นอีกแล้วเนี่ย
เออ
ไหนเหนียงไม่มีเหรอ
คนทำเล็บคนต่อไป พี่สุ
อายเขา งานไม่ทำดูสิมานั่งทำเล็บ
พี่สุ
ดูดีเนาะ
คุณแม่น้องซอส เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์อีกทีก็ได้ ไปก่อนนะให้พี่แมวนอนก่อน
พี่แมวยังไม่ตื่นเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
พี่แมว
เขาแชร์ไปประมาณแสนคนละ
คนดูคนดูเป็นหลายหมื่น
คนดูประมาณแสน พี่แมวคนเห็นประมาณเกือบแสนนะ
เป็นแสนเลยอ่ะ
ไม่ทันแล้วได้ยินพี่แมวกลด้วย
เรื่องของเรื่องคือน้องจะกินองุ่น
พี่แมวนอนแล้ว
น้องอาจจะกินองุ่น
อยู่
ไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมา
แม่
พี่แมวน่าสงสารหนูบอกคิมว่าอย่า
ใหม่